ช้าก่อนครับวัยรุ่นวันนี้ผมเอเดขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงเนี่ยมากกว่า 100,000 คนนะครับ คลิกเลยที่ลิงก์ www.cleverpaygame.com เติม ROV วันนี้นะครับผมใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นนะครับ ส่วนลดจัดเต็มแน่นอนนะ ได้รับแต้ม Clever Coin ทุกๆ ยอดเงิน 100 บาทด้วยนะครับ ที่สำคัญนำ Code ของผม 8E88 ไปใส่ตอนชำระเงินเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนมิตรรักชาว ROV ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมเอดีเดอีกแล้วนะจ๊ะจัดไปครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับ Errol ของผมนะครับผมโอเค ก็ อันนี้เป็นการเล่น ตี5นะครับของผมนะเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ผมจะตึงหรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะ call เกมแบบกับน้องๆนะครับ ค่อยๆเล่นนะ ฟาร์มไปก่อนนะครับเล่น Errol นะช่วงนี้แบบติด Errol มากนะครับผมเล่นแต่ Errol กับเอนโซ2ตัวนะครับถ้าหลุด นะถ้าเอนโซโดนแบนผมก็เล่น Errol นะครับ คือแม่งเป็นตัวไต่แรงโคตรโหดนะครับทุกคน แม่งแรงมากนะครับทั้งต้นเกม late game แม่งก็โคตรแรงนะครับ Errol แนะนำให้ไปเล่นกันนะครับทุกคน ต้องลองนะของแบบนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราฟาร์มไปก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะพยายามเวทมาฝั่งตรงข้ามนะครับเล่นได้นะ เล่นได้นะ ดูต้นเกมเราโหดจัดนะครับ มาเลย มาเลยขอจับ แตกหนึ่งเว้ย เปิดบัตรมาเล่นต่อได้นะเวทได้นะครับนาคอสโล มาหน่อยมาหน่อย สับกะโหลก เฮ้ย ที่น้องกูตาย มาเลยวะเล่นได้มีสับ ขอเลื่อนหน่อยดิน้องเฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหลบงบงโอเค 4-1 ครับสกอร์มาต้นเกม ของจริงเฮ้ยเอาเด้ เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยพี่เมียนติ ยำกระหม่อมไม่โดนไปไหนไรน้องโอเค มาครับต้นเกมโคตรเดือดนะครับยังไม่ทันตี buff ตัวที่2นะ สกอร์มา 5-2 แล้วนะทุกคน จัดไปครับ โหจัดนะครับเอนโซมาผมมี smite อยู่นะ ยากเว้ย โอเคต่อไปเราเครื่องทาต้านซีซีเลยครับตอนนี้ จัดไปฮะ เอา dark เอา dark เอา dark ส่วนไปนะครับ skill ผมไม่พร้อมนะผมไม่ฝืนเล่นนะครับ ผมจะตีสวน object ตัวอื่นไปแทนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมอาจจะ ไปเวทบ่าเขานะ ไปดูฟ้าไปดูฟ้านาคอสเกิด ดูฟ้าดูฟ้าดูฟ้า มาหน่อยมาหน่อย หวดไป เวทหมดนะคอสมาเล่นได้ฟิกจับ สวย ต่อยหน้า มาครับเก็บมา3ละ เดินเกมอย่างเดือดเฮียมาเลย เล่นได้นะผมมี ulti นะ สู้ได้นะเก็บ stack ก่อน พุ่งมาสับโบ๊ะ ไม่โดนนะครับโอเค วน timing ครับอย่างนี้ ฟาร์มไปก่อนนะฮะ ไป โหดจัดๆนะฮะทุกคน ค่อยๆเล่นไปนะ เดี๋ยวผมต้องเดินไปเคลียร์กลางก่อน เคลียร์กลางเสร็จเดี๋ยวไปช่วยบนนะจังหวะนี้ นาคอสอยู่ด้วยนะครับแดงนาคอสยังน่าจะยังไม่ได้ตีนะ เล่นได้มาเลย ต่อย รอนาคอสมานะค่อยสับ มาหรือเปล่า ไม่มานะ โอเค ผมไม่ฝืนนะครับเราโหดก็จริงแต่โดนลุมก็ตายเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวผมฟาร์มไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเดินเกมเลนกลางแล้วก็เลนบนนะครับ บัฟฟ้านาคอสน่าจะกำลังเกิดนะ เดี๋ยวเราทำกลางก่อนนะครับ เล่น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 จับได้ไหมจับได้จับได้จับ สวย สับกระโหลกไป เอาเลย มาเลย สวย ยังหนีรอด โอเคสวย นี่ผมเวทหมดอ้าวตายนะมาเลย โอเคนี่มันรู้ชะตากรรมตัวเองนะ ไม่พุ่งหนีก็แตกนะครับโอเค ฟ้านาคอสเกิด ฟ้านาคอสเกิดนะ ไปดูฟ้านาคอสหน่อยครับ ไปดูฟ้านาคอสเร็ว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 อย่าให้มันได้ buff มา เล่นกับนาคอสต้องเวทนะฮะเล่นเอ็นไม่ใช่เล่นโซเออร์เลอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่โหดมากนะครับต้นเกมนะ sustain ดีนะครับดูดเลือดโหดนะ เพราะฉะนั้นอ่ะต้นเกมคือวัดได้เลยนะครับ ขอแค่เก็บ stack ได้ครบ กี่ stack อะ5 stack นะแล้วก็ได้สับให้โดนอะไรเงี้ยนะครับคือแบบ สู้ได้รัวๆอารมณ์เดียวกับเวเลสเลยนะครับ ก็โหดมากนะแล้วก็สับแรงด้วยนะครับใน meta ปัจจุบันเนี่ยผมว่าที่ผมบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ คือ meta แน่นอนนะครับเออร์เลอร์นะ โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้เรารอซุ่มโป่งดักลิงลิงไม่มานะครับได้ป้อมล่างอยู่ หวด โอเคครับสกอร์นำจัดนะเดี๋ยวผมวาร์ปไปบนนะครับจังหวะนี้ผมไปเติมเลนก่อน เลนบนต้องการความช่วยเหลือ เคลียร์ creep ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเอาป้อมบนสวนเลยแล้วกันจังหวะนี้มา <coughs> หวดหวด มาเลยใครจะกันก็ได้นะครับ แรงนะเออเลอทำเป็นเล่นนะครับ ดูเดเนี่ยผมสับทีละ 2,000 เลยนะ ยิ่งถ้ามีดาบแดงนี่อารมณ์แบบ ลิงตีติดขี้อ่ะนะครับ 4,000 5,000 ต้องมีนะ แบบเลือดครึ่งหลอดนี่โดนเลือดสับทีเดียวตายนะครับตัวบางๆอ่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าตอนนี้ผมจะ ได้สับทีเดียวตายหรือเปล่านะครับผมโอเค มาเล่นให้ดูกันเลยนะครับว่ามัน meta มันโหดจริงนะฮะต้องไปจับนะครับเล่นได้ ได้เลยได้เลย สวย ตายหมดนะ ย่ำขมำ เฮ้ยถ่ายมาก่อนเฮียน้องกูแตก มาเดี๋ยวให้ลุม เล่นได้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 ผมเอา มาดิ แล้วกูสับ โอ้โหมึงจะสับไปทางนั้นล่ะ เล่นได้ปะเก็บ stack ไปก่อนนะครับรอครบ5 stack เล่นได้ครับ ผมมาแล้วสับโลกไม่โดนสักที ไม่โดนสักทีนะครับผมโอเคกูมั่วทรงจัดเลยเฮียสับไม่เคยโดนนะครับทุกคน สกอร์ 14-6 นะครับอันตอนนี้ก็มาเดินเกมให้ดูนะเล่นกับน้องๆนะครับก็ค่อนข้างจะ ได้เปรียบจัดๆนะครับทุกคนเลย ก็เดี๋ยวผมจะมา แต่วันนี้ไม่ได้คอกับน้องๆเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ผม เล่นแบบคอเกมให้ดูแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ไม่ได้คออะไรผมก็บ่นอยู่คนเดียวนะ พูดให้น้องฟังอยู่คนเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวเราตีมังกรไปนะ คือต้องบอกก่อนว่า Errol เนี่ยมันเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับกับทีมไฟนะยิ่งมากับทีมนี่จะยิ่งเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับ คือตอนนี้ผมน้องผมเล่นอารัมใช่ไหม ผมก็จะเล่นง่ายนะเพราะว่าแบบน้องผมโดดใส่ผมก็ใส่อะแค่นั้นเองนะครับ มันต้องเล่นกับทีมนะครับเรา คือเล่นโซโล่ก็ได้แหละแต่ว่าผมว่าเล่นกับทีมมันจะโอเคกว่าเล่นได้เอาดิ เฮียจับตัวโล่ด้วย ไม่เป็นไร ตายเหมือนกันโอ้ยตัวโล่นะเอาดิโอเคถอยอย่างนี้ถอยนะมั่วทรง จี้จงดงมะเขือแล้วไอ้เฮียเนี่ยเสียป้อมหมดเลยนะครับผมเวเวิร์ไม่ทำกันเลยทีมกู โอเคอยากโดนสวนป่ะ มันจะได้เกมตึงๆหน่อยนะครับทุกคนมาดิ เดี๋ยวไปเคลียร์เลนเอ้าไอ้เคลียร์เอ้ยสมัยผิด อะไรครับนี่ สับไป เลนกลางก็แตกนะครับแต่ไม่เป็นไรช่างมันนะครับ มันน่าจะตีมังกรกันนะ Dark Slayer นะครับเดี๋ยวผมไปโซนเคลียร์บนคนหนึ่ง เคลียร์บนคนหนึ่ง น่าจะป้อมก่อน มาครับมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย เดี๋ยวผมโดดใส่เลยนะน้องผมเดินมาแล้ว สับกระโหลก มาเด เล่นได้ มาดู ความโหด สับกระโหลกไอ้เหี้ยเห็นป่ะ2,900แม่งอย่างกับลิงติดขี้ไอ้เหี้ย สวยจับตัวไหนก็จับได้หมดทุบไป ลิงแม่งฉลาดว่ะ แทงเอาลิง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  แน่โซโล่ก็ได้นะ กูไล่สุดนะ มีมินิเชอร์กูอะไรอ่ะ ต่อยสับ มาเดี๋ยวกูโดดออก <laughs> โคตรเอานะครับ เห็นนะ ตัวแม่งยังเดือดนะเล่าอ่ะนะครับ คือผมแนะนำเลยนะครับสำหรับ meta ปัจจุบันเนี่ยเล่านี่ต้องกดนะต้องจับนะครับ คือเล่ามันไม่ได้อะไรมากครับคือเก็บ stack ให้ครบและสับให้โดนแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าที่สำคัญคือการสับนี่แหละนะครับต้องสับให้โดนนะเพราะ damage ของเล่ามันมาจาก skill 2เป็นหลักเลยนะครับ โหดมากนะครับแนะนำจริงๆนะอันนี้คือแบบ ไม่ได้อวยนะครับ แต่ตัวแม่งเก่งจริงนะเจอตัวอะไรก็สู้ได้นะครับถ้าไม่รู้จะหยิบตัวอะไรก็หยิบเออร์เล่ามานะครับ คือแม่งเหมือนแบบผมไม่รู้ดิ ผมเล่นมาเนี่ย ผมเจอป่าเจอรันดอร์เจอนาคอสเจอเฟนิกเจอแพนด้าทูเลนอะไรพวกนี้ หรือเอนโซก็แล้วแต่นะครับผมก็รู้สึกว่า มันสู้ได้แทบทุกตัวเลยเออร์เล่าอะนะครับ เพียงแค่เราสับให้โดนแค่นั้นนะครับ คือถ้าเราสับโดนเนี่ย key หลักของมันคือการสับเนี่ยนะครับเห็นนะ ผมจับดอกก็ 3,000 นะคือโคตรแรงนะครับทุกคน แรงจัดนะครับต่อให้คุณเล่นสายขวานนะคุณก็ยังสับแรงอยู่ดีนะ แต่ว่าอาจจะ drop ลงมาหน่อยนะครับอาจจะ 2,000 ต้นๆประมาณนั้นนะครับแต่ว่าถ้าสาย full damage อย่างที่ผมเล่นก็ 3,000 บวกๆนะครับ สับ400ดูดิ เขาเล่นได้นะ โอเคครับเดี๋ยวเราทำ wave ก่อนนะครับมาดิ ดูดินาคอยังต้องหนีเอ้ยโอ้โห ลิงแม่งซายหยอสุดเดทีมกูอะ แต่ผมเล่นได้นะผมไม่กลัวอยู่แล้วครับสมัย 5-1 ผมไม่เคยหวั่นนะผมบอกเลยทำล่างหน่อยล่างคนหนึ่ง ไปครับ เดี๋ยวเรารอ dark เกิดแล้วกันนะครับ ได้ดาบน่าจะได้ดาบแดงพอดีนะผมว่า dark เกิด ขาดอีก300กว่าบาทนะครับได้ดาบแดงแล้วนะ โอเคตีรถถังน่าจะได้ละ เล่นได้ปะ สับ โอเค ดักก่อนแล้วกันนะครับผม กูขายกี่บาทเนี่ยกูมั่ว มันพันเท่าไหร่1,140ป่ะวะ1,130เว้ย ได้มาแล้วครับดาบแดงเฟลูทูธของเรา บอกเลยสับทีมีสะดุ้งนะ เดี๋ยวมาดูนะครับเฟลูทูธเนี่ยตัวไหนเลือดครึ่งหลอดนี่ผมสับทีเดียวตายหมดนะไอ้พวกตัวบางๆเนี่ยนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ดูนี่สัปดาห์ก็ 3,000 แล้วนะ รอครับรอ ซึมไม่ทันเห็นเลือดนะครับตายก่อน <laughs> ของจริงนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะโชว์ซะหน่อยดีกว่าโม้มาเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าหลักๆที่ผมเล่นง่ายคือผมมากับน้องๆนะครับผมคอคุยกับน้องๆนะมาเลยเล่นง่ายนะครับ เวลาเราได้อย่างเงี้ย ตัวละครมันต้องได้อยู่แล้วนะครับสำหรับ Errol นะต้นเกมคือโหดมากนะ late game ก็ไม่ใช่ว่าจะกากเลยนะครับ คือ late game ก็แรงนะเพราะฉะนั้น เล่นเถอะครับน้องๆ <laughs> มีตัวในพุ่มหรือเปล่าเอาดิ แต่เอ้ยตัวหลังเนี่ยผมว่าหลัง มา บึ้มตาย สับกระโหลกดู มึงดูกูต่อย ขอสับทีนึงนะคอสบึ้มคอส บึ้ม 4,800ไอ้เหี้ยตายซะ โคตรแรงนะครับเห็นนะ แต่อย่างว่านาคอมเล่นน้อยไงมัน combo กับเป็นลิทูธนะมันเลยสับแรงนะครับ ผมถึงบอกว่าต้นเกมแม่งก็โหด late game แม่งก็โหดนะครับ Errol และเทคนิคสำคัญของ Errol เนี่ยคือเวลาเรากระโดด ulti เนี่ย เราพยายามให้โดน5 stack 5 ครั้งนะครับ เพราะว่า Errol มันจะ เก็บ stack แล้วเพื่อเอามาลงมาสับเลยนะครับผมแล้วก็จะเก็บ stack ของพลังแฝงด้วยนะ พลังแฝงของ Errol เนี่ยผมก็ใช้เป็น Desperate Duel นะครับหรือ ดาบ10 stack นะก็คือจะได้เจาะเกราะด้วยนะครับซึ่งมันจะโหดมากๆกับท่าสับนะครับก็อารมณ์แบบสับไม่นับเกราะอะไรเงี้ยนะครับคือโคตรแรงนะคุณคิดดูสับครึ่งหลอด carry ตายอ่ะนะครับ carry mage ป่าเนี่ยคือสับครึ่งหลอดทีเดียวตายแน่นอนนะครับสำหรับ Errol นะ โหดจริงนะครับ คือแนะนำให้ไปเล่นเลยผมเชียร์มากๆนะครับสำหรับ Errol นะโอเคก็เดี๋ยวมาดูที่ damage ของผม 93,000 นะครับ เอาเรื่องนะคือโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับผมต้องลองไปเล่นกันดูนะครับสำหรับ main ป่าไม่ควรพลาดเลย